สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะ ยินดีต้อนรับ ADV 350 คันนี้เดินทางมาไกล จากลพบุรี ลูกค้าที่อยู่กรุงเทพปริมณฑลบอกว่าร้านขวัญไกลดูคันนี้นะจ๊ะลพบุรีประมาณกี่กิโลคะพี่ที่มา 200 กว่าโลนะไหม ประมาณโดยประมาณนะคะ
ประมาณนี้
เอาละเข้ามาติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์ค่ะตัว 60 วัตต์ พี่ขวัญให้รีวิวการเก็บงาน การเดินสายไฟ
เสริมความมั่นใจเลยนะครับนี่
เสริมความมั่นใจให้ลูกค้าว่าของเราเนี่ยเป็นแบบดีเรนะคะ เก็บงานแบบนี้เลยท่องูอย่างดีเลย
ไม่มีปลั๊กตรงรุ่นนะที่ร้านน่ะไม่มีปลั๊กตรงรุ่น
เราไม่ได้ทำปลั๊กตรงรุ่น
เขาเรียกว่าด้นสดทุกอันนะครับผมแล้วก็สามารถ3 step นะครับพักไฟได้เห็นไหม
เปิดสีขาวพักไฟสูงได้เปิดสีเหลืองพักไฟสูงได้ไม่เปิดไฟอะไรเลยพักไฟสูงได้นะคะ
เห็นได้ ครับ เปิดไฟสูงค้างได้
หรือจะเปิดไฟสูงยาวๆไปเลยค่ะ รถสวนมาปิดให้เขาได้ เหมาะสำหรับการเดินทางพร้อมกับมี crash bar แบบนี้นะคะ
รุ่นนี้ก็แนะนำอีกรุ่นหนึ่งนะ
พีเทคพี่ขวัญติดตั้งให้ไปตรงนี้นะคะ ไม่ต้องมีขาจับเลยเนาะ
เขามีขาจับมาให้ด้วยโอ้โหดีมากเลยชอบ
เขามีมาให้พร้อมเลยสำหรับรุ่นนี้ของพีเทคใช่ไหมพี่พีเทคโฆษณาให้หน่อยของดีเราก็บอกต่อกันไปไม่ได้โฆษณาอะไรดังนั้นนะเอาละค่ะลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งไฟสปอตไลท์ขอให้มั่นใจในร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ได้เลยสวิกเป็นสวิกยี่ห้อขวัญนะจ๊ะ เกาะอยู่ด้านนี้ค่ะตำแหน่งใกล้มือนิ้วโป้งอยากเปิดปิดสะดวกมากนะคะ เป็นประมาณนี้เลยเนาะลูกค้าท่านใดสนใจค่ะ อยากติดตั้งไฟสปอตไลท์ไม่ว่าคุณจะขับรถรุ่นอะไร CC ไหน ร้านขวัญติดได้ทั้งหมดเลย โอเค สวัสดีค่ะ